คลิปนี้นะครับ มาลองกินตัวขนมดอกจอกของร้านหยกสดกันนะ เขาจะทำมาเป็นแบบว่าเหมือนทองม้วนนะ แต่ว่าทำเป็นรูปดอกไม้สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะชิมกันดูนะ เวลาแกะก็แนะนำนะครับ กลับด้านแบบนี้นะ มันจะได้แบบไม่หกนะครับ มีใส่ใบเตยมาด้วยนะ แล้วก็เป็นแป้งที่แบบผสมกลิ่นใบมินเป็นใบเตยนะครับ มีกลิ่นใบเตยนะ นี่เป็นดอกสวยมากเลย มาลองชิมกันดูนะครับ เหมือนกินทองม้วนนะ มีความหอมของงา แล้วก็มีกลิ่นใบเตยอ่อนๆนะครับ ใครที่แบบชอบกินทองม้วนนะ ก็แนะนำเลยอันนี้อร่อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยด้วย นี่นะ หาซื้อกันได้ที่ร้านหยกสดหรือว่ากดในตะกร้าก็ได้นะครับ